ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงแรกกับช่วงวัยรุ่นเรียนไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกวันอาทิตย์ตะวันโด่ง9โมง10 นาทีกับคุณพระช่วยทางช่อง Workpoint กฎหมายเลข 23 ครับ
อ้าวช่วงนี้วัยรุ่นเรียนไทยนะครับ
โอ้โหพูดถึงช่วงนี้นะ
ครับผม
ต้องขอบพระคุณเลยครับสำหรับเพื่อนบ้านเราไม่ว่าจะเป็นเมียนมากัมพูชาเวียดนาม
ครับผม
สป.ลาวและตอนนี้แฟนคลับชาวจีน
ก็ดูด้วย
ไชน่าต้องนี่เลยครับผมเฟยฉางกันเซี่ยเนี่ย
แล้วก็ขอสวัสดีด้วยหนีฮาว
สวัสดีหนีห่าวหนีห่าวขอบคุณมากเลย
หนีฮาวทุกท่านเลยนะครับผม
วันนี้วัยรุ่นเรียนไทย
ครับผม
แน่นอนวันนี้กับข้าวหมูเหมือเต็มเลย
โอ้โหพร้อมแล้ว ไม่รู้จะเป็นเมนูอะไรนะ
ครับผม
ต้องเจอสองวัยรุ่นนี้ก่อนครับ
ครับผมขอเชิญครับน้องเบลและน้องแพทครับ
และสองนักแสดงวัยรุ่นที่จะมาเรียนไทยกับคุณพระช่วยในวันนี้นั่นก็คือ น้องเบล เขมิศรา และน้องแพต ชญานิษฐ์นั่นเองครับ
เบลเคยมาช่วงเรียนคำใช่ไหม
ใช่เรียนคำใช่ค่ะเคยมาครั้งหนึ่ง
เหรอ
แพทนี่มาครั้งแรกเลยใช่ไหม
มาคุณพระช่วยครั้งแรกเลยค่ะ
อ๋อมาก็มาเจองานหนักเลยนะ
หนักเหรอคะ
ใช่
<laughs> ทำอาหารกินกันเองบ้างไหม
เออก็
ถนัดเวฟมาก
อ่า
ซื้อมาแล้วเวฟ
โอ้อันนั้นมันสำเร็จรูปแล้ว
ใช่เรา
ซื้อกินอะไรอย่างงี้
อะ
ใช้เงินแก้ปัญหาส่วนมาก
เหรอ ที่บ้านทำกับข้าวไหม เบล
เบลอะเบลก่อน
ของเบลก็จะมีพี่เลี้ยงที่คอยทำอะค่ะแต่ว่าเป็นเมนูแบบง่ายๆกะเพราอะไรอย่างเงี้ย
มีบ้างใช่ไหม
ส่วนมาก
มีคนทำให้
ของแพทอะ
ก็ที่บ้านป๊าป๊าทำกับน้องชายชอบทำกับข้าวค่ะ
เอาเราแล้วเราอะ
ก็ทำไม่ทำ
เรา ไม่
ไม่เก่ง
กับข้าวเลย
เข้าครัวเลย
เหรอ
ล้างจานเปล่า
ล้างจานหนูล้างจานเก่งมาก
เอ้ยก็โอเค
ทอดไข่อะไรเงี้ยเคยไหม
ตอกไข่หนูยังยากเลยค่ะ
เอาเหรอ
เหรอ
แต่หนูมีความหวังว่าวันนี้หนูจะทำได้ดีค่ะ
ทำให้ดีนะต้องอร่อยแล้วก็เดี๋ยวจะมีต้นตำรับมาตรวจด้วยนะให้คะแนนด้วย
สำคัญคือเราต้องกินกันด้วยนะ
ต้องชิมด้วยนะทำเสร็จแล้วต้องชิมกันเองด้วย
คือชิมของทีมแพทเหรอ
คือหนูต้องชิมของเพื่อน
ชิมของเราแล้วก็จะมีคนที่
ไม่ถึงว่าเราชิมของเธอหรือเธอชิมของเรา
แล้วแต่ใครจะกินใครจะแบ่งก็กินกันไปเฮ้ย
แม่เอาละครับงานนี้ทั้งสองสาวต่างไม่เคยเข้าครัวทำอาหารกันมาก่อน เอาเป็นว่าเราต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกันดีกว่า ทั้งสองสาวจะทำออกมาสำเร็จหรือไม่
ภาคเหนือนึกถึงอาหารอะไร
ภาคเหนือ
แพท
ก็ต้องน้ำพริกอ่อง
อะไร
เบลอะ
เบลอะ
ข้าวซอย
แต่คงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก
ใช่
เพราะมาทั้งทีต้องเป็นอาหารแบบเฉพาะถิ่นเลยอ่ะ
เจอเข้าเลยครับคุณเจี๊ยบพรทิพย์ครับเชิญครับ นี่ครับเชิญกลางเลยฮะ
สวัสดีเจ้
นี่
เจ้า
าสวัสดีเจ้า
อุ้ย
มันคือ
โอ้
ลาบหมูคั่วเมืองแป้
ลาบหมูคั่วเมืองแพร่
เคยกินไหม
เคยกินอยู่ค่ะแต่ว่า
เหมือนลาบหมูป่ะคะก็
แพท
ลาบหมูค่ะ
รสชาติ
แต่แค่คั่วเนาะ
เป็นลาบหมูแต่มันคั่ว
ชิมได้ไหมคะชิมเราจะได้รู้ว่าเราต้องใช้อะไรปรุงบ้าง
ถูกต้องแล้วก็
ใช่ใช่จับรสชาติให้ได้
เจ้าจำรสชาติเจ้า
จำรสชาติเอาไว้
หนูอาจจะมีพรสวรรค์ก็ได้นะในการชิมปุ๊บ
เออพูด
แล้วรู้เลย
ได้สบายใจด้วยดีมาก
ใช่
เออ
แม่น้องแพทของเราถึงกับเอ่ยปากออกมาให้ลุงพันชื่นใจกันเลยทีเดียววันน่าจะมีพรสวรรค์ในการลิ้มรสอาหารอยู่ไม่ใช่น้อยสงสัยงานนี้ทีมลุงพันมีหวังคว้าชัยเป็นแน่แท้
แต่สีมันออกแบบคั่วๆนะ เบลว่า
หนูว่าต้องมีซีอิ๊วดำ
เพราะว่า
ทำไมวะทำไมอ่ะ
ก็สีมันดำอะค่ะ
ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวก็หู้
ลำแต่แต่เจ้า
เอกลักษณ์หรือจุดเด่นของลาบคั่วเนี่ยเน้นรสชาติไปทางไหนบ้าง
ลาบแพร่เนี่ยจะต้องมีกลิ่นมะแขวนผสมใช่ค่ะ
มะแขวน
อร่อยจริงๆมันจะต่างกับลาบอีสานโดยเฉพาะเอกลักษณ์ของความเป็นมะแขวน
อร่อยอร่อยอ้าว
เจ้า
มันจะมีอยู่ในนี้รสชาติมีอยู่นี้
เป็นไงเบลชิมแล้วได้รสชาติอะไรบ้าง
ก็อร่อยค่ะเหมือนอยู่เชียงใหม่เลยตอนนี้
สัมผัสได้ถึงความเป็นเหนือเลยแพทล่ะ
ใช่เหนือเลย
คือมันมีความกลิ่นที่ไม่เหมือนลาบ
มันมีเครื่องเทศผสมผสานอยู่ตรงนี้
มันมีกลิ่นอะไรบางอย่างคือเขาเรียกอะไร
นี่
after taste มันแบบอธิบายไม่ถูกอะ
ที่เราไม่คุ้นเคย
สรุปแล้วมันล้ำมันก็เจ้า
ละฮะ
มันล้ำมันก็
อร่อย
ล้ำค่ะล้ำ
ลำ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 แล้วอร่อย
ล้ำล้ำค่ะ
แต่มันแบบไม่มีข้าวคั่วใช่ป่ะคะ
บ่มีเจ้าบ่มี
อ้าวทำไมมันชื่อลาบคั่วคะ
อ๋อ
คั่วคือการเอาไปผัดแบบไม่ใช้น้ำมันผัดก็คือเจ้าใช่ค่ะ
ทำให้มันร้อนในกระทะ
โอ้ชื่อก็ล้ำอ่ะ
เอาล่ะครับหลังจากที่สองสาวได้ชิมรสชาติลาบหมูคั่วสูตรเมืองแพร่จากคุณแม่เจี๊ยบพรทิพย์เป็นที่เรียบร้อยก็ต้องจดและจำรสชาตินี้เอาไว้ให้ดีๆนะครับส่วนวิธีการทำของเมนูนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปสดับรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูวิดีอาร์การทำกันนะครับมา
ส่วนผสมเลยนะคะหลักๆก็จะมีเนื้อหมูแดง
ครับ
ตับหมูไส้อ่อนหนังหมูเลือดหมูเลือดสดๆนะคะ แล้วก็ผักก็จะมีผักแพรวหรือผักไผ่อะค่ะ ใบสะระแหน่ต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งพริกแห้งข่ามะแขวนกระเทียมหอมแดงแล้วก็เกลือ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะเอาเนื้อหมูอะค่ะที่เป็นก้อนเนี่ยมาทำเป็นชิ้นเล็กๆก่อนเพื่อให้ง่ายในการลาบให้มันละเอียดได้เร็วก่อนที่หมูมันจะละเอียดทั้งหมดอะค่ะเอาเลือดมาคลุกก่อนแล้วก็มาลาบเพื่อให้เนื้อมันเหนียวลาบมันจะเนื้อมันจะเหนียวนุ่ม
เลือดหมูเหรอคะ
เลือดหมูค่ะเลือดสดๆนี่แหละเสร็จแล้วก็เอาเครื่องในค่ะตับพวกนี้ค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆให้พอคำขั้นตอนนี้ก็จะเอาไส้อ่อนมาต้มให้สุกพอสุกแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นพอคำ นี่คือขั้นตอนการทำน้ำพริกลาบนะคะก็จะเอาหอมแดงข่ากระเทียมค่ะที่มันสุกยากค่ะคั่วก่อนคั่วไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็จะเป็นมะแขวน
มะแขวน
อ๋อมะแขวน
ค่ะเนี่ยมะแขวนนี่แหละค่ะหน้าตามะแขวน
หน้าตางี้
ค่ะ
เหมือนกระเทียมเลย
แล้วก็ใส่เกลือไปเพื่อที่จะเอามาคั่วพริก
เกลือพริกอ๋อ
การใส่เกลือก่อนคั่วพริกเนี่ยมันทำให้เราไม่แสบตาไม่มีกลิ่นฉุน ค่ะ นี่คือเคล็ดลับง่ายๆ เสร็จแล้วก็นำทุกสิ่งทุกอย่างค่ะเพื่อจะมาโขลกมะแขวนเนี่ยเราจะใช้เยอะหน่อยนึงนะคะเพราะว่าเราต้องการกลิ่นของเขาพริกเราใส่เป็นเลขคี่นะคะคือทางเหนือเขาจะถือค่ะพี่ว่าถ้าเราใส่จำนวนขี้เนี่ยกับข้าวมันจะอร่อย
โอ้
รสชาติจะอร่อย
เป็นความเชื่อเขา
เหรอ
ค่ะเป็นความเชื่อค่ะ
ก็คือเอาทุกอย่างที่ใส่กระทะเมื่อกี้มาตำเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ตะไคร้ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะสูตรของเมืองแพ้ร่จะไม่มีตะไคร้
โอ ครับ
ค่ะ
อันนี้
ตำพริกเสร็จแล้วก็เอาเลือดลงไป
เลือดอีกเหรอคะ
ใช่ค่ะเพื่อให้น้ำพริกลาบมันแตกตัวผสมกับเนื้อหมูที่เราลาบเมื่อกี้ค่ะได้ง่ายมันเข้าถึงเนื้อได้ง่ายก็คลุกให้เข้ากันเสร็จแล้วก็จะตามด้วยผักผักพวกนี้เราจะคลุกก่อนที่เราจะเอาไปผัดเพราะว่าผักพวกนี้มันจะให้กลิ่นหอมมันทำให้ลาบเราไม่คาวด้วยอะค่ะ เห็นไหมคะว่าการคั่วสมัยก่อนเนี่ยเราจะไม่ใช้น้ำมันนะคะเราจะใช้แค่น้ำเปล่าๆนะคะ
หุยอาหารคลีนอะ
อ๋อคือคั่วกับน้ำแบบนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะแต่ต้องให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะถึงจะใส่ลงไปถ้าเราใส่ตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนมันจะคาว
อ๋อ
น้ำต้องเดือดนะ
ใช่ค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะก็จะออกมาเป็นอย่างนี้
ไม่ยาก
เครื่องปรุง
อ่ะโอ้โห อ่ะเป็นไงสองคน
หนูว่าก็ไม่ยากเกินความสามารถค่ะ
เฮ้ย สุดยอด
หนูรู้สึกได้ว่าหนูทำได้ดีกว่าที่หนูคิด
เอาละครับงานนี้ทั้งสองสาวต่างมั่นอกมั่นใจว่าการทำเมนูลาบหมูคั่วในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดงั้นเอาเป็นว่าเราให้เหล่าสาวๆได้เริ่มสำแดงโชว์ฝีมือในการทำอาหารกันเลยดีกว่าครับในส่วนของขั้นตอนแรกที่สาวๆจะต้องลงมือทำนั้นนั่นก็คือการเลือกวัตถุดิบทั้งเนื้อหมูไส้หมูรวมถึงหนังหมูเพื่อเอามาหั่นและต้มนั่นเองครับ
โอเคเบลเราไป
โอเคค่ะเอานี้
ใช่ แล้วเอาไส้มาเอาหนังมา
ใช่
อันดับแรกก่อนนะคะต้มไส้ก่อนค่ะ
ต้มไส้
เอาไส้ไปต้มก่อนค่ะ
ต้มทั้งพวงนี้เลยเหรอคะ
ทั้งพวงเลยค่ะทั้งพวงเลยจะแบ่งก็ได้ค่ะ
อุ้ยมันเดือดแล้วอะว้าหนูกลัวน้ำกระเด็น
ยังไม่กระเด็น
แม่น้องแพทครับเล่นปล่อยไส้หมูลงหม้อแรงสักขนาดนั้นจะไม่ให้กลัวน้ำในหม้อกระเด็นใส่ยังไงล่ะครับที่หลังต้องค่อยๆวางลงเบาๆนะขอรับ เรามาดูฝั่งบ้านคุณพระเท่งและน้องเบลกันบ้างดีกว่าตอนนี้ก็ได้เตรียมไส้เพื่อเอามาต้มกันแล้วล่ะครับ
ขั้นตอนต่อไปก็หั่นหมูแล้วค่ะทีนี้ทำเป็นชิ้นเล็กๆ
หั่นหมูหั่นชิ้นพอคำแล้วต้องมาสับดีแหละ
แล้วหนูต้องสับเลยป่ะคะ
ยังให้เป็นชิ้นก่อนแล้วค่อยสับ
อ๋อยัง โหมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
ลองดูได้คมไหมอันนี้คมไหม
เฮ้ยอันนี้ดีขึ้นมากเลยค่ะ
เนี่ยสับเลย สองมือเลย
สองมือเลยคะ เทปันยากิ
แม่น้องเบลครับ จังหวะจะโคลนลีลาในการสับหมูไม่ธรรมดาจริงๆ เล่นสับไปมาพร้อมกัน2มีดขนาดนี้ มีหวังเนื้อหมูละเอียดไวแน่นอน
หนูเคยดูรายการหนึ่งค่ะ มันทำ2 อัน
2 อันนะ โอเค
มันจะย่นระยะเวลา
แม่น้องแพทของเรากะจะย่นเวลาในการสับหมูด้วยมีด2เล่มให้ไวขึ้น แต่ดันหมดแรงเหนื่อยก่อนซะงั้น ยังไงก็ฮึบฮึบสู้ๆกันหน่อยนะครับ
ลาดไปตรงเขียงเลยเหรอคะ
จ้า
สำหรับการเติมเลือดหมูเข้าไปผสมกับเนื้อหมูที่กำลังสับอยู่นั้น ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับสำคัญที่จะทำให้เนื้อหมูที่เอามาทำลาบคั่วนั้น เหนียวและนุ่มขึ้นนั่นเองครับ
แม่ใส่เยอะเปล่าคะ
สักช้อน2ช้อนก่อนค่ะ
ช้อน2ช้อนแปลว่าช้อนหรือ2ช้อนคะ
ช้อนหรือ2ช้อน
แปลว่าช้อนครึ่งแล้วกันค่ะ
สับต่อเลยค่ะสับ
สับหมายถึงว่าสับน้ำอันนี้กับหมูไปเรื่อยๆเหรอคะ
จ้า
ในเวลานี้ทั้งสองสาวต่างตั้งอกตั้งใจกันไม่ใช่น้อยกับการสับเนื้อหมูออก
อันนี้ หั่นพอคำ
หั่นพอคำโอเคค่ะ
คำน้อยๆก็ได้
ตับพอไหมจ๊ะ
ตับพอแล้วเจ้า
ตับเท่านี้เหรอคะแม่
จ้าพอแล้วจ้ะ
แล้วก็ใส่ลงไปใน
จะเอาใส่ในกระมังหมูที่สับเมื่อกี้
แล้วไงต่อแม่
ไปดูไส้ก่อน
ดูไส้ก่อน
ไส้สุกหรือยัง
เราต้องรอให้ไส้อ่อนเสร็จก่อนใช่ไหมคะแม่ แล้วค่อยเอาอย่างอื่นเข้า
เราไปเอากระเทียมมาข่ามาแล้วเอาไอ้
มะแขวน
มะแขวนมา
หอมแดง
แม่มันสุกแล้วหนูว่ามันสุกแล้วค่ะ
เอาขึ้นมาเลยเหรอเอามาพัก
เอาขึ้นมา
เอามาพักให้มันนี่ก่อนออกจากหม้อมา
Very good
ค่ะอันนี้ข่าค่ะ ไม้แขวน
มะแขวนมะแขวน
กระเทียม
กระเทียม
ไหนเพื่อนเอาอะไรบ้าง
หอมเยอะๆหน่อย
เนี่ยเอาหมดเลยในเนี้ยที่มีอ่ะ
น้องเบลหอมเยอะๆหน่อยลูก
อะไรนะคะ
หอมเอาเยอะๆ
หอมเยอะๆไม่อันนี้หอม
เออทำไมหอมมีสองสีอะคะ
ไอ้สีขาวนะกระเทียม
กูเชื่อเลยนะ ไม่น่าเชื่อมึงเลย
แม่น้องแพทครับจะช่วยเพื่อนเลือกหอมแดงไปทำลาบหมูคั่วหรือจะมาช่วยทำให้เพื่อนสับสนเพิ่มขึ้นกันแน่ล่ะครับเนี่ย
เราเอา7 เม็ดหรือ9 เม็ดดีคะ
9เลย
เพราะว่าเราจะได้9หน้า
น้องแพทอย่าลืมมะแขวนนะลูก
มะแขวน
ไม่มีอะไรดีขึ้นเอาเลยคั่วดีกว่า
โอเค ลองดูว่ามันทำได้ไหม
แม่น้องเบลครับท่าทางและลีลาดูโยกพริ้วซะจริงๆแต่เหมือนวิธีการยกกระทะในครั้งนี้คุณแม่เจี๊ยบจะไม่ได้สอนเอาไว้นะครับ
เอาล่วง เปลือกไม่เอาเปลือก เอาตะหลิวเคลียร์ออก
ใจเย็นๆครับน้องแพทไม่ต้องรีบร้อนเพลายังพอมีเหลือถ้าหากวู่วามหรือรีบร้อนมากเกินไปเดี๋ยวของที่เตรียมไว้จะหล่นออกนอกกระทะหมดนะครับ
มะแขวนนี่คั่วด้วยเหรอครับ
มะแขวนก็คั่วเจ้า
มะแขว่นหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพริกหอมเป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่งที่ชาวเหนือนิยมนำมาปรุงอาหารมีรสชาติเผ็ดร้อนคล้ายกับพริกไทยดำนั่นเองครับ
แล้วยังไงต่อจ๊ะ
เหลืองแล้วตักออกได้เลย
ตักเลยนะคะ
ตักเลย แล้วก็
มะแขวนนะมะแขวน
เอาใส่แบบ
ใส่ลงไปเลยเหรอคะ
รูดเอา
รูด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 ก่อน
แม่น้องแพทครับเล่นใส่มะแขวนไปทั้งต้นซะอย่างนั้นสงสัยงานนี้จะได้กินเศษไม้เข้าไปด้วยแน่ๆ
อันนี้เรียกว่ากลิ่นเครื่องเทศใช่ไหมคะ Very herbs
หอมแล้วใช่ไหมคะเอาตักขึ้นได้เลย
ตักขึ้นเลยนะ
แล้วก็เอาพริกลงคั่วพริก
แล้วอันนี้มันต้องดูยังไงถึงจะว่ามันเปลี่ยนแปลงอะคะ
มันก็จะมีกลิ่นหอมขึ้นเหมือนกันนะคะกลิ่นมันฉุนขึ้นก็พอแล้วค่ะ
ตามเลย
ตำ
ตามมะแขวนเลย
น้องเบลเอาเกลือใส่นิดนึงหรอก
โอ้
เอาขึ้นเลยค่ะน้อง
แปลว่าได้
เอาขึ้นเลยจ้ะ
แพทเอาขึ้นเลยลูก
ไม่แล้วไม่แล้ว
ระหว่างนี้น้องเอาผักมาหั่นก่อนก็ได้ลูกเอาผัก
เอาผักมาหั่น
เอาผักอะไรบ้างคะ
ตามเลย
ผักไผ่
ผักไทย
ผักชีต้นหอม
ผักชีหนูรู้ว่านี้ว่าคือผักชี
ผักชีต้นหอมผักชีฝรั่ง
แล้วก็ต้นหอมคืออันนี้
3ต้นก็ได้3
มาตำก่อนลูก
หนูจำได้ว่ามีอันนี้เป็นผักชีฝรั่งแล้วก็ผักอันนี้
มาเลยมาลูก
เอามา
แม่ประมาณนี้ไหมคะ
ใช่ใช่ผักแพรวน้องเอาแต่ยอดอ่อนมัน
แพรว
ผักแพรว
ยอดคือตรงไหนจ๊ะ
ดึงนั่นแหละเด็ดไปเลย
หนูขอเบิกเครื่องปั่นไม่มีเหรอ
ไม่มีให้ด้วยแหละ
เนี่ยถ้าหนูปั่นก็เสร็จนานแล้วน่ะ
แม่น้องแพทครับเห็นไหมล่ะครับว่าการทำอาหารของคนสมัยก่อนกว่าจะได้แต่ละเมนูนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายกันเลยทีเดียว
แม่แบบนี้ได้หรือยังคะ
ได้ละได้ละ
ได้แล้วเหรอ
ได้เหรอ
เอาเลือดลงแล้วก็เอาน้ำพริกลงเลยค่ะคลุกเลยทีนี้
เติมเลือดหน่อยนึงแล้วคน
เลือดกี่ช้อนคะ
2ช้อน
ตอนนี้ทั้งสองทีมก็เริ่มนำส่วนผสมที่เตรียมไว้มาผสมคลุกรวมกับเลือดหมูแล้วล่ะครับส่วนปริมาณเลือดหมูที่ใส่นั้นก็ตามใจชอบได้เลยครับถ้าใส่มากลาบหมูคั่วที่ได้ก็จะมีสีเข้มมากขึ้นนั่นเองครับ
หนึ่ง เหมือนเป็น miracle อาหารเหนือเพราะว่าไม่ใส่ซอสอะไรเลยอะ
ต่อไปเตรียมกระทะมาคั่วได้เลยจ้ะ
คั่วได้เลยเหรอ
พอแล้วค่ะพอแล้ว น้องเบลเป็นไงบ้างลูกเงียบไปเลย
โอเคมากเลยค่ะตอนนี้รอน้ำเดือด
รอน้ำเดือด
เดือดแล้วจ้า
ใส่เลยเจ้า
ใส่เลยเจ้า
เจ้า
การทำลาบหมูคั่วสูตรเมืองแพร่นั้นจะใช้เพียงน้ำเปล่าแทนการใช้น้ำมันหมูหรือน้ำมันพืชในการคั่วให้สุกครับ
อ๋อ
เชฟแพทมา
มา
แล้วไงจ๊ะก็คั่วไปเรื่อย
คนเจ้าคั่วไปเรื่อยๆเลย
ทีมงานหุงข้าวเหนียวให้หรือเปล่าคะ
มีเดี๋ยวมีข้าวเหนียวให้
แม่น้องแพทถึงกับถามหาข้าวเหนียวกันเลยทีเดียวสงสัยกลิ่นลาบคั่วในสตูดิโอครานี้คงจะหอมคละคลุ้งอบอวนชวนหิวกันน่าดูแล้วครับ ส่วนทางฝั่งน้องเบลและคุณพระเท่งก็เริ่มทำการคั่วลาบหมูกันแล้วล่ะครับ
โอ้ กลิ่นมันดีมากเลยอะตอนแรกว่าจะทำไม่เยอะนี่ก็ดูเยอะเหมือนกันนะคะ ได้ยังจ้ะแม่
ยังคั่วน้ำแห้งอ่ะนี่ก็รีบจริง
<laughs> ใจเย็นๆครับน้องเบล การทำลาบหมูคั่วนั้นต้องคั่วให้น้ำในกระทะแห้งเพื่อจะได้ลาบหมูคั่วที่สุกและถูกสุขลักษณะด้วยยังไงล่ะครับ
เป็นไงบ้างหรอมันเผ็ดไหม
ความเผ็ดยังไม่แซ่บเลยค่ะ
ยังไม่แซ่บน้องเติมพริกที่เหลือเมื่อกี้ได้หรอลองดูว่ามันอันนี้ค่ะลองค่อยๆเติมลงไปก็ได้พี่
เยอะไหมจ๊ะ
อ้าวค่อยๆเติม
แม่ดูจากงานนี้สงสัยน้องแพทของเราคงจะชอบทานเผ็ดเป็นแน่แท้ดูจากพริกที่ใส่ลงไปเพิ่มนั้นไม่น้อยกันเลยทีเดียว มาดูทางฝั่งน้องเบลกันบ้างครับตอนนี้ก็กำลังลองชิมลาบหมูคั่วฝีมือตัวเองดูแล้วล่ะครับ
น้องเบลเป็นไงบ้างคะ
อร่อยค่ะอร่อยมากอ่ะ
อร่อยจริงป่ะ
อร่อยมากอร่อยมากค่ะ
ทางฝั่งน้องเบลถึงกับเอ่ยปากออกมาข่มขวัญคู่ต่อสู้ว่าลาบคั่วหมูที่ทำกับคุณพระเท่งนั้นอร่อยใช้ได้เลยทีเดียวทางฝั่งน้องแพทของเราจะเป็นยังไงบ้างล่ะครับงานนี้
ทำไมมันผักน้อยอ่ะ
อ้าวอาจจะเพราะว่าเราผักน้อย
ขอชิมได้ไหมคะ
ได้จ้ะ
หลังจากน้องเบลชิมลาบหมูคั่วของตัวเองแล้วก็ขอมาลองชิมลาบหมูคั่วของน้องแพทดูบ้างครับ
หุยพี่เท่งของเราอร่อยกว่าของเราอร่อยกว่า
โอ้โห
ของเราอร่อยกว่ามากๆ
จริงป่ะ
จริงค่ะ ตอนนั้นจืดมากค่ะ
ของเราอร่อยกว่า
ของเขาอร่อยกว่าจริง
พูดใจหายเลย แล้วเราขาดอะไรมันต้องขาดอะไรสักอย่างเนี่ย
เราขาดความอร่อย
แม่น้องแพทครับเราต้องมั่นใจในฝีมือของเราเองด้วยสิครับไม่แน่รสชาติลาบหมูคั่วของน้องแพทอาจจะถูกปากคนชิมอย่างแม่เจี๊ยบก็เป็นได้นะครับ
เสร็จแล้วลาบหมูคั่วใบน้องเบล
และนี่ก็คือลาบหมูคั่วบายเชฟแพทค่ะ
และนี่คือ
สำหรับวันนี้ถือว่าสนุกครบทุกรสชาติกันเลยจริงๆกับการเข้าครัวทำอาหารครั้งแรกในชีวิตของสองสาวแพทและเบลแม้จะทุลักทุเลและหมดแรงกลางคันกันไปบ้างแต่ก็ถือว่าทั้งสองสาวได้สู้สุดใจและสามารถทำอาหารในครั้งนี้ออกมาสำเร็จจนได้ขอชื่นชมและปรบมือให้รัวๆเลยนะขอรับแต่สำหรับผลการตัดสินรสชาติอาหารในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนั้นต้องไปให้แม่เจี๊ยบตัดสินกันเลยครับ
เรียบร้อยแล้วลาบหมูคั่ว
ครับผม
คุณเจี๊ยบเป็นไงอันดับแรก
ดูหน้าตาก่อน
หน้าตาใช้ได้ทั้งสองเลยเจ้า
คุณเจี๊ยบดูดีๆดูดีๆ
มันใช้ได้ในแบบคนละแบบกัน
ยังไง
อันนี้
เจ้า
ครับ
สีสันนี่ไปทางคุณเจี๊ยบเลยเนี่ย
เจ้าได้เจ้าเดี๋ยวลองดูรสชาตินะ
เดี๋ยว
ทีนี้
เจ้า
ลองคุณเจี๊ยบลองชิมดู
ชาติแล้วครับ
เจ้า
ค่อยวิจารณ์วิเคราะห์ทีละจานอันนี้ก่อนเลย
เอาอันนี้ก่อนนะเจ้าเนาะ
ไม่ชำเลืองตามองด้วยอ่ะ มันรู้สึกได้ว่ามันอร่อย
ไม่เผ็ดเกิน
จ้ะ พยักหน้าด้วย
กินมะแขวนได้
แขวน
มะแขวน
เจ้า มะแขวน
รสชาติถ้าคะแนนเต็ม10พี่เจี๊ยบให้เท่าไหร่
อันนี้ให้9
ของน้องแพท ให้9
โอ้ย9นี่ก็เต็มกลืนแล้วนะ
เรา
หนูนอนหลับ
ชัวร์
ของเรามีทะลุเพดานน่ะ
ฝันดีนะคะ
แน่นอนค่ะเชิญเลยค่ะ
ฟังนี้ครับ งา
สูสีกันเจ้า
เอ้ยสูสีอีกแล้ว
แต่นี่คือจะเผ็ดกว่าเนาะ
ครับ
รสชาติจัดจ้านกว่า
คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้เท่าไหร่แม่
นี่ให้ 9.8
อุ้ย
9.8
แล้วอีก2คะแนนคืออะไรคะ
หน่อย เหลือไว้หน่อยนึงกักไว้หน่อยนึง
อ๋อ ก็ได้
กลับมาทำไมก็ไม่รู้
ชนะกัน 0.8
สรุปแล้วคือน้องเบลชนะเย้เฮ้
เป็นไงฮะวันนี้เห็นน้องๆสองคนมาทำข้าวครัววันนี้
จริงๆถ้าเขาได้ทำจริงๆเขาจะทำกับเขาได้อร่อยเจ้าถือว่าผ่านเจ้า
จ้ะ
เจ้า
น้องเบลเป็นไงบ้างวันนี้ได้มีโอกาสมาทำลาบหมูคั่ว
คือรู้สึกว่าแบบคนสมัยก่อนคือเขาใส่ใจการทำอาหารจริงๆอ่ะเพราะว่ามันไม่มีซอสไม่มีอะไรที่เหมือนแบบมาเติมเลยอ่ะมันยากแต่ว่าพอมันออกมาด้วยฝีมือเราเองเนาะมันก็แบบอร่อยแล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจที่แบบทำสิ่งนี้มาได้อร่อยอะไรอย่างเงี้ย
แพทล่ะครับ
ปกติเราเป็นคนแบบหนูไม่เข้าครัวเลยอะหนูรู้สึกว่าการทำอาหารเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับหนูมากพอวันนี้เหมือนได้มาจับมาทำอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นความแบบภูมิใจอะไรเล็กๆขึ้นมาอะไรเงี้ย
เผื่อใครสนใจอยากไปทานที่ร้านติดต่อยังไงครับ
ร้านเราอยู่ถนนรามอินทรากม.8 เจ้าเข้าไป
ครับ
อ๋ออยู่ที่นี่เหรอคะ
อยู่เจ้าอยู่ระหว่างซอย24กับ26เจ้าวันจันทร์หยุดเปิดตั้งแต่ 10:30 ถึง 2 ทุ่มเจ้า
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณเจี๊ยบพรทิพย์และน้องเบลและกับน้องแพทด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สามารถติดตามช่วงวัยรุ่นเรียนไทยและช่วงอื่นของคุณพระช่วยได้ที่ YouTube คุณพระช่วยนะครับอยากให้น้องๆได้เรียนรู้เรื่องอะไรนะครับผมคอมเมนต์ได้ใน Facebook ของคุณพระช่วย
ครับ
ครับผมพักสักครู่ครับคุณพระช่วย